ขอนอบน้อมแด่องค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้า หลักธรรมในวันนี้เสนอคำว่าคำพูด ก่อนจะพูดจงหยุดคิดพินิจก่อน เพราะไม่อาจจะย้อนกลับไปแก้ไข พูดไม่คิดทำให้ชีวิตเราเปลี่ยนไป มิตรสหายจะหายไปทีละคน เคยมีคำกล่าวของคนโบราณท่านได้กล่าวไว้ว่า พูดดีเป็นศรีแก่ปาก พูดมากปากจะมีสี เป็นคำพูดที่ถูกต้องที่สุด และใช้ได้จนถึงปัจจุบันนี้ คำพูดที่ดีก็จะสามารถสร้างคุณประโยชน์ให้เกิดกับตนเกิดกับผู้คนรอบข้าง สังคมประเทศชาติบ้านเมืองได้ แต่คำพูดที่ไม่ดีที่เราพูดออกไปนั้น โดยไม่ได้กลั่นกรองเสียก่อนแล้วพูดออกไปนั้น มันก็อาจจะเกิดปัญหาขึ้นมาได้ เกิดข้อผิดพลาดขึ้นมาได้มาก อย่างคำที่เขากล่าวไว้ว่า คำพูดนั้นสามารถที่จะฆ่าคนได้โดยไม่เห็นเลือดเลย เพราะคำพูดที่เปรียบเสมือนดาบสองคมนั้น คมที่หนึ่งให้คุณประโยชน์กับตนเอง คนรอบข้างและสังคมประเทศชาติบ้านเมืองได้ แต่คมที่สองก็กลับมาฟาดฟันตนเอง กลับมาคนฟาดฟันคนรอบข้างสังคมประเทศชาติบ้านเมืองได้เช่นเดียวกัน และตัวเราก็ต้องมอดไหม้ไปด้วย เพราะฉะนั้นแล้ว ทางที่ดีเราไม่ได้เรียนมาในการพูด หรือเราพูดไม่เก่ง ก็จงทำให้เยอะๆ ในสิ่งที่เป็นประโยชน์ แต่ไม่ต้องพูดเยอะ ใช้การกระทำของเราบ่งบอกตัวตนที่แท้จริงของเราจะดีกว่าคำพูดหลายเท่านัก มิฉะนั้นแล้ว หมู่มิตรสหายของเราหรือคนใกล้ชิดเราก็จะห่างหายไปทีละคนสองคน จนชีวิตเราไม่เหลือใครเลยที่จะมาคบหาด้วย ถ้าเป็นเช่นนั้นแล้ว ชีวิตเราก็จะไปต่อยังไงกันล่ะ คงจะไปต่อกันยากแล้วล่ะ พูดไม่คิดจุดวิกฤตชีวิตเปลี่ยน อาจเบียดเบียนชีวิตใคร มันใช่หรือเปล่า ไปนินทาต่อว่าใครให้ยืดยาว รู้หรือเปล่ามันเป็นสิ่งผิดอย่าคิดทำ จะกลายเป็นวจีกรรมจำเอาไว้ ไม่มีใครมาใส่ใจชีวิตเจ้า มิตรสหายอาจจะกลายเป็นศัตรูเรา เพื่อนเก่าๆก็ห่างหายไม่กลับมา เป็นเพราะปากที่ไม่ดีไม่มีหูรูด แต่ละคำช่างเหม็นบูดดูไร้ค่า แค่พูดดียังพูดไม่ได้ไร้ปัญญา มันเสียแรงที่ได้เกิดกายมาเป็นคน จนจะร้อนรนจนชีวิตต้องมอดไหม้ ปากพูดมากลำบากใจให้สับสน คนใกล้ชิดจะคิดมากจากปากตน ไม่อาจทนจนหนีหายไม่กลับมา หมดคุณค่าหากว่าพูดโดยไม่คิด พาชีวิตเดินผิดทางก็สิ้นท่า ไม่ไตร่ตรองมองผิดไปไร้ปัญญา น่าเสียดายที่เกิดมาคุณค่าไม่มี คนคิดดีมีปัญญาอย่าพูดเยอะ จนเลอะเทอะไร้สาระจากจุดนี้ เพื่อนที่เคยอยู่ใกล้ชิดจะไม่มี คิดให้ดีก่อนจะพูดจึงถูกทาง เดินสายกลางสร้างอัตภาพอันเข้มแข็ง อย่าพูดแรงจนใครๆรับได้ยาก พูดไม่คิดจนหมู่มิตรล้วนขยาด กว่าจะรู้ก็หมดโอกาสช่างบาปกรรม ขอความสุขความเจริญจงมีแด่ทุกๆท่านเทอญเจริญพร